อาสบายดีสบายดีสวัสดีเอฟซีมืดสกู๊ตสก๊นพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมาเมื่อนี้เมนูนี่บ่อยากวอาดังปันใดพี่น้องอย่าชาวบ้านเพิ่นได้ยินน้อพี่น้องเนาะเมนูแซ่บพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้นี่นี่พี่น้องเอ้ยลาหนูอ้ยบ่แม่นอีหยังล่ะผัดหนูพี่น้องเลอนี้ผัดหนูเนาะพี่น้องเนาะนี่ ปัดนูเซ็ปเซ็ปเป็นนกเลยโอ้โหกับข้องแก้มลายเนาะพี่น้นองเนาะมีน้ไม้มีเจลแล้วก็มีผักนี่ติวนี่ยเปนออ็นนกเนาะอันนี้นำ้ำภาคเซมาก็ต้องมามาล,ลูกหลานกินข้าวน้ำแม่เด้อมาเด้อเอฟซีมาสกูสควอนกินข้าวน้ำบาลเซียนเด้อมาเด้อเอฟซีมาสกูสควอนมากินข้าวน้ำบาตุ๊กตาเดออ้อมาจ้า <c oughs>

្័់ះោ៏ំកម្្យោះទៅ្ះៗ្ទៅំែ្ម្្៌ម្យោះទៅៅ្័័្្ំំែ៓្ទំ៊ៅ៌្ទំ្ះទៅំៀ្ម្ cái nó tay không có nó căng nữa rồi chết เผ็ดพาหาเผ็ดสมมติมีเผ็ดใส่เผ็ดร้ายแต่ว่าแม่ว่ามักกินกป็เผ็ดคนอ่ะอะไ่เปล่าเนี่ยพัก้อนหนิ บ่ได้ม่กินนอกพีน้องนอกินข้าวแบบยังับวเปงแล้วเปิงอย่างแห้งนอพน้องน้งแไปตากก็อวมาผัดโอ้สูนี่ฮกินยาก thả khi nó ngoài phá thả nó mạnh báo cáo lên nhỏ menu tạm nó đu cản nó mới nóng nào tao bảo biết nhàm mà cả hai cái nhạc đấy nhỏ rồi nó mạnh tôm nhâm nó đu cản thằng ăn tao biết nhạc biết là đu cả kêu hai kinh nhạc บัว่ายากนะตั้งบะมีนะพี่น้องจะกินสดๆนี่นเพราะว่าย่างมันวิ่งแล้วก็วิเนาะ บางเอฟซียังติดใจติดขัดกับกินคันขาดอยู่นอพี่น้องเนาะต่วบ่เบื่อบ่อ่ัวไปบ่เบื่อเนาะนอฟีนองเนาะตาเฮ็ดเป็นเนาะตาเฮ็ดบ่เป็นกับเบื่อไอ้รีพี่น้องเลยคันขาดมันพิษมันอยู่ในจักจักบ่อนแม่พิษพิษของคันขาดเนี่ยหนึ่งกับอยู่บนผิวหนังมันนอพี่น้องเนาะยันน้ำเมื่อเนาะตัวนั้นกพิษเบื่อพี่น้องเลยสองกับอยู่ในไข่มันพี่น้องไข่มันก็เบื่อ สามกับยู่ในบีนอพี่น้องเนอบีมันนอบีก้าเบื่อเกิดกันมันตอนนั้นแหละเอาออกตอนนั้นหมดเ่าคันยานกับออกหมดเลยพี่น้องเลยลอกนั่งแล้วกับออกหมดเลยกจะมารกินแตงน้องพี่น้องเนาะถ้าเบื่อเนี่ยคันกัดในผู้ที่แพ้แบบห่างกายบันนันเนี่ยถ้าได้กินผิดเนี่ยอาจถึงเสียชีวิตได้พี่น้อง Cô lấy thì bộ cây kinh, cái bộ tông kinh Bộ lại บ่ต้องกันลาดบ่ต้องกินสัตว์อุ้ยจะบ้าแน่น่ะไอ้ตายกูบ่ต้องกินสัตว์อ้าวคลิปนี้ก็บ่ได้แทนกสิโจเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้มื้อนี้บ่ได้แนแมเ็ดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอีแม่น้องๆนี่บ่เป็นหยังบแนนี่เ็ดแฮงเอาคลิปนี้กสิโจเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลากหลายพี่น้องเอ้ยผัดเ็ดพี่น้องเบิ่งอาจจะน้อยพี่น้องแต่ว่าเือเนาะ กินแต่ะเพี่น้องเอเอ้านี้ก็เกคําว่าสวัสดีแล้สบายดีอ้าบ